สวัสดีครับ นี่ครับคือผลงานในวันสุดท้ายนะครับ วันนี้เป็นวันที่เสร็จสิ้นนะครับ ศิลปะดอกบัวปูนปั้นครับ ความปราณีตนะครับ ความคมของเนื้อลาย ความสุขุมลุ่มลึกนะครับ อย่าคิดว่าเรียนช่างศิลป์มานะครับเนี่ยไม่ได้เรียนเลยครับ เกิดจากเรียกว่าพรสวรรค์นะครับ หลายคนอาจสงสัยว่าไปเรียนมาจากไหน จากสถาบันไหน อันนี้พูดตรงๆครับ ไม่ได้เรียนมาครับ คิดเองทำเอง ศึกษาเองครับ ออกแบบเองทุกอย่างขั้นตอนการทำนะครับ เราจะทำการกลึงก่อน กลึงลายให้เป็นคล้ายรูปดอกบัวก่อนครับ อันดับแรกกลึงเสร็จ กลึงเสร็จก็มาตกแต่ง แต่งกลีบบัวโดยการปั้นปูนดิบนะครับ ปั้นปูนดิบ เป็นขั้นตอนสุดท้ายครับปั้นปูนดิบเสร็จแล้วก็ลงสีขึ้นติดตั้งได้นะครับ นี่ครับ เราอยากได้แบบไหนแล้วก็